ไม่ลงนะไม่ลงไม่ลงลูกไหนไปดูมันซิมันอยู่ตรงไหน แบ แบไปดูไหมลูก มานี่มามาทางนี้มา ไปไป ได้ไปก็ดิ มาไป เออเดินไปสะพานเดินไปตรงโน้นลูกนี่ เดินมาทางนี้มา ฮะได้ น้ำนั่นแหละลูก ฮะ ข้ามไปเลยลูก มาขึ้นมาทางนี้มา ขึ้นไปทางโน้น เดินไปทางโน้นไป ไป เออได้ titta สิ anka อ๋อได้ anka ตัว titta เหรอ Titta anka ก็ติด anka เหรอ ได้ก็ดิได้ kom ได้เบิดได้ ได้สิลูก ไหนตรงไหน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ทำอย่างนั้น ไปขึ้นไปดูมาขึ้นไปดูมา ข้ามเดี๋ยว ได้ลูกไป ก็ดิด โอ้ยเสียงมันร้องเห็นไหมเสียงแกะมันร้อง ไปดูซิมันต้องการอะไรมันเรียกหาปั๊บหรือเปล่า โอ้ยตกใจ อุ้ยมีหมูด้วย โอ้โอ้ลูก Titta grisen. Ser du grisen? ได้ได้ปั๊บ ได้ ไม่มีอะไรแล้วมาดูอะไรตรงนี้ล่ะลูก ไปดูตรงโน้นไป อ๋อ เขากินข้าวเหรอนะ ดมแอร์เต้นี่ เห็นดูนกสิลูก